สวัสดีค่ะโอโตต้าเจริญค่ะเฮดในสิ่งที่เชื่อเชื่อในสิ่งที่เฮดนะคะ วันนี้พบกันเหมือนเดิมนะคะ วันนี้พบกันเหมือนเดิมนะคะ วันนี้อูจะพามาชม รถที่เพิ่งออกมาใหม่นะคะ เหมาะสำหรับคุณลูกค้านะคะ ทุกรุ่นทุกวัยนะคะ จะพาไปชมนะคะ รุ่นพิเศษนะคะ Yaris X Urban นะคะ เดี๋ยวอูจะพาไปชมนะคะ เดี๋ยวพาไปชมกันเลยค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นรุ่น Yaris Sport X Urban นะคะ Sport X Urban จะราคาอยู่ที่ 658,600 บาทนะคะ แต่ถ้าตัวที่อูเอามาโชว์คุณลูกค้าเนี่ยจะเป็นขาวมุกนะคะ ต้องบวกเพิ่มไปอีก 7,000 บาทนะคะ แต่ถ้าเป็น Sport Premium X นะคะ X Over เราอยู่ที่ราคา 728,600 บาทนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ถ้าเป็นขาวมุก ถ้าเป็นสีขาวต้องบวกเพิ่มไปอีก 7,000 นะคะ เรามาดูเลยนะคะ ความ อุปกรณ์ตกแต่งมูลค่า 44,600 บาทที่ได้เพิ่มไปนะคะสำหรับรุ่นตัวสปอร์ตแล้วก็สปอร์ตพรีเมียม ก่อนจบการรีวิวนะคะสำหรับ Yaris Sport X Over นะคะ ก็คืออูฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้อูด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด กระดิ่งกด Subscribe ฝากช่อง TikTok แล้วก็โปรโมชั่นแคมเปญดีๆนะคะ ส่วนลด เราไม่ต้องพูดนะคะ เพราะว่า คุณลูกค้าต้องรู้อยู่แล้วนะคะว่าอุ ลดให้คุณลูกค้าอยู่แล้วนะคะ ส่วนลดเยอะโปรโมชั่นจัดเต็มจัดหนักให้คุณลูกค้าอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าอุอยากจะขายถ้าไงนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ